นะครับก็หวังว่าจะได้พลังกันในการอยู่งาน YU Universe อะไรอย่างนี้ได้แบบมี energy ดีๆกลับไปนะครับเพลงที่ผมเล่นไปก็เป็นแบบเซอร์ไพรส์ในงานนี้ด้วยเพราะว่าที่ไหน แต่เพลงสองชื่อเพลง
เออ
Bye Bye ก็เพิ่งปล่อยไปได้เจ็ดวันครับผม
อ่าอ่าสำหรับซิงเกิลแรกที่เพิ่งปล่อยไปด้วยก่อนหน้านี้ก็คือลาลาลาวเป็นยังไงบ้างกระแสก็คือดีขึ้นมาเรื่อยๆเลย
ตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นเพลงแตะแสนแรกได้ในชีวิตนะครับ ไม่เคยทำเพลงนี้แล้วแบบมียอดวิวหลักแสนก็ดีใจนะครับผมชื่อเพลงว่าลาเรานะครับ เป็นเพลงรักฟังง่ายสบายๆก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่าลาเราครับ
อ่า inspire ของเพลงนี้คือเราเป็นคนแต่งเองทั้งหมดเลยหรือเปล่า
เพลงนี้จริงๆผมแต่งทั้งหมดเลยนะครับแต่จะมีเพื่อนก็คือโอม Yellow Skirt นะครับผมก็รู้จักกันมานานตั้งแต่มหาลัยเรียนมาด้วยกันนะครับ ก็แบบให้โอมมาช่วยแจมในเพลงนี้
อืม
ก็มีท่อนของ Yellow ที่เข้ามาช่วยแจมในเพลงนี้ครับ
อืมเนื้อหาของเพลงมันแบบว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไง
เพลงนี้ก็เป็นเหมือนเรารักคนคนหนึงอยากบอกรักคนคนหนึงไม่ว่าจะเวลาไหนก็ฉันรักเธอเสมออย่างนี้ครับ ใช่
นี่มันเป็นแบบประสบการณ์ของเราหรือเปล่า
มันก็เป็นช่วงมันมองในมุมแฟนคลับก็ได้
อ่า
มุมความรักกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือความรักในวัยเด็กก็ได้ ใช่ไหมล่ะ
อ่าเป็นไงบ้างพอแบบปล่อยออกไปแล้วแฟนๆว่ายังไงบ้าง
กระแสค่อนข้างดีนะครับกระแสค่อนข้างดีเพราะว่าเราเพิ่งจบจากเอ่อบอยแบนด์ได้ สาม เดือน แล้วก็ปล่อยเพลงออกมาเลยก็ทุกคนก็รอแหละ ทุกคนก็อยากเจอเราว่าเวอร์ชันที่เคนจะเป็นต่อเนี่ยจะเป็นแบบไหนจะเป็นสไตล์แบบไหน ก็เลยปล่อย สอง เพลงติดเลยในเดือนเดียวนะครับ
อืม
เห็นทั้งเวอร์ชันรัก เพลงรักเสร็จปุ๊บเพลงต่อไปบอกลาเลย
เออเพลงต่อไปยังไง
อ่ารักและเศร้าแล้วเป็นไงล่ะ อืม
แค่บอกลายังไง
อืม แค่บอกลา bye bye ครับ
เออมันเนื้อหามันเป็นยังไง
เพลงนี้ก็เป็น mood feel มันจะเป็นความสนุก แต่ความหมายมันจะเศร้านิดนึง มันจะมีความเศร้าการเลิกลาของคนคนหนึ่ง
อืม
การที่ต้องเสียใครไป แต่การที่ผมแต่งมาในเพลงนี้เนี่ย ผมแต่งให้ mood feel เป็นความ joy ๆ คนฟังก็สนุก เป็นความเศร้าจริง แต่ทุกคนแบบ
เออยังโยกได้อะไรอย่างเงี้ยทำไมเราถึงตัดสินใจปล่อยแบบสองเพลงในเวลาไล่เลี่ยกันเลย
joy กับผมได้ใช่ จริง ๆ ก็จริง ๆ ก็ plan ผมอะครับจริงๆ plan ผมก็จริงๆอยากเดือนละเพลงแหละ แต่ด้วยด้วยแบบว่าถ้าเกิดอยากมาโชว์และอยากให้เราสนุกด้วย แล้วก็แฟนคลับคงแบบอ่ะเห็นมุมรักก็คงเยอะแล้วจากเรานะครับ ก็เลยเปลี่ยนมุมเศร้าด้วย แล้วก็แนวหนึ่งจะแบบฟังง่ายสบายๆอีกแนวหนึ่งจะเป็นแรปจ๋าไปเลย มันก็เลยแบบสองสองเพลงในหนึ่งโชว์ก็น่าจะกลมกล่อมดีครับ ใช่
อ่ะสำหรับเพลงแรกทำไมถึงเลือกโอมมาในการแบบว่าร่วม feat ในครั้งนี้
จริงๆ Yellow เนี่ยเป็นเพื่อนในการ feat เพลงแรกในชีวิตของผม จริงๆ เราสองคนเริ่มทำเพลงแรกด้วยกันด้วย ที่ต่างคนเริ่มทำเพลงอะครับ แล้วก็เนี่ยถ้าสังเกตในช่องผมจะมีแบบ Yellow ตลอดเลย feat Yellow feat Yellow คือเราโตมาด้วยกันเติบโตมาด้วยกัน แล้วก็แยกย้ายกันไปเติบโตโอมก็ไปทำงานของโอมเคนก็กลับมาหมดสัญญามาเจอกันอย่างนี้ครับ
อย่างนี้แปลว่าแบบเรามี plan ที่จะปล่อยมันออกมาเป็นแบบรวมเป็นอัลบั้มเลยหรือเปล่าในในการ
จริงๆ plan อะในในปีหน้านะครับผมก็อยากทำเพลงเรื่อยๆแหละ ไม่รู้ว่ากระแสเป็นไงแต่ใจผมอะอยากทำเพลงอยู่แล้ว ผมรักในการทำเพลงแล้วก็อยากให้แฟนคลับรู้จักผมมากขึ้น เห็นตัวตนของผมมากขึ้นในการทำเพลงใช่ ก็คงปล่อยเรื่อยๆ ถ้าเกิดมันเยอะเกินก็คงต้องเป็นอัลบั้มคิดว่าครับ
เออ คิดว่าคิดว่าเราจะไปถึงไหม
ก็ต้องรอดูกระแสแฟนคลับแล้วก็ ว่าจะเป็นยังไงผลจะรับดีไหมนะครับแต่ยังไงอ่ะผมไม่หยุดไม่หยุดอยู่แล้ว ผมไปต่อเรื่อยๆอยู่แล้วในทางนี้ใช่
อ๋อเรียกว่าเราแบบยังเดินตามความฝันของเราเหมือนเดิม
ถูกต้อง
เออ
ใช่ใช่
แล้วผลงานทางการแสดงล่ะจะกลับมาแบบเล่นซีรีส์อะไรอย่างนี้เราเห็น
เออบางคนบางคนมาเจอผมในวันนี้แบบเฮ้ยเอาเป็นศิลปิน
อ๋อ
เออจริงๆอะผมก็แบบมางานวายตั้งแต่เด็กๆก็แหละ
อ่าฮะ
สองสามปีก็อยู่งานวาย Universe นี่แหละก็แบบเดินไปเดินมาก็เจอรุ่นพี่รุ่นน้องที่แบบเจอกันเออหนีไปร้องเพลงมาสองปีตอนนี้กลับมาเล่นซีรีส์แล้วนะครับ
เออฮะ เออ อ๋อแล้วแปลว่าถ้าเกิดตอนนี้แบบว่าได้เลยนะเปิดรับซีรีส์
ตอนนี้เปิดรับซีรีส์นะครับ character ใหม่ร้องเพลงได้แต่งเพลงได้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
อ่า อ๋อ อ่างั้นสุดท้ายให้โอมฝากทุกคนหน่อยให้เป็นกำลังใจกับเราแล้วก็ช่องทางในการรับชม เอ็ม วี
โอเคครับฝากเพลงแรกนะครับผมเพลงแรกจะมีเคนกับโอมทำด้วยกันนะครับชื่อเพลงว่าลาเรานะครับผมรับชมได้ที่ YouTube K ทู Ken ครับเพลงที่สองนะครับผมชื่อเพลงว่า Bye Bye นะครับผมแค่บอกลาเพลงนี้รับรองว่าทุกคนชอบแน่นอนเพราะว่าผมชอบเพลงนี้มากกว่าเพลงแรกนะเพลงที่สองนะครับผมฝากด้วยนะครับที่ช่อง K ทู Ken ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ